สวัสดีค่ะ ชื่อ Kongkwan นัลการปรีดาคลาพันธ์นะคะ
ชื่อตั้มครับ Pitoon Hirankanokkul
แค่นั้นเหรอ
แค่นี้แหละ
ก็คือปาตั้งให้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย มีผู้ชายหมดเลยสามคน อืม แล้วถ้าคนจีนมีความเชื่อว่าถ้าเป็นผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเป็นสี่มันก็จะไม่ดีก็เลยไปขอไปบนเจ้าแม่กวนอิมมาค่ะว่าเออให้คนที่สี่เนี่ยออกมาเป็นผู้หญิงนะ สุดท้ายก็โป๊ะเชะเลยออกมาเป็นผู้หญิงค่ะ
เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็เจอที่งานเปิดโรงแรมภูเก็ตเกสต์แลนด์
ก็คือลงมาทำงาน
จริงๆชีวิตตอนนั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่คือต้องบอกว่าค่อนข้างจะยุ่งเลย เพราะว่าทำงานกับบริษัทตลอด บริษัทเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอใครด้วย ตอนที่เจอกันเนี่ยเจอที่แบบในจังหวะเหมาะสมจริงๆ ช่วงนั้นผมก็ไม่มีแฟน แล้วก็น้อง Kongkwan ก็ ไม่มีแฟนเหมือนกัน แล้วก็เจอกันในช่วงนั้น วันนั้นจำได้ว่าเป็นวันที่ หนึ่งธันวา ตอนที่เจอกันเนี่ย ผม กำลังจะเดินไปหาโต๊ะอยู่ เพราะว่าเป็นงานเปิดโรงแรมเป็นโต๊ะ ที่กินเลี้ยง ก็เดินไปถามน้อง Kongkwan ซึ่งเราก็เห็นว่าคนนี้ ไม่คุ้นเลย เราเข้าออกโรงแรมภูเก็ตเกสต์แลนด์อยู่เรื่อยๆ ก็เลยเดินเข้าไปถาม นั่งโต๊ะไหนดี สุดท้ายแล้วก็ได้โต๊ะนี้มา สุดท้าย สุดท้ายก็เหมือนบอกโต๊ะผิด แล้วก็ ต้องย้ายไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งก็เลยจำได้ว่าอ่ะคนนี้บอกโต๊ะผิด แต่ก็ยังไม่รู้ชื่อ แต่ตอนนั้นก็ มี เฮ้ยรู้สึกคิดในใจเหมือนกันว่าเฮ้ยคนนี้ก็สเปคเหมือนกันขาวๆสูงๆเงี้ยเออแต่ก็ยังไม่ได้ชอบนะ แต่ก็รู้สึกว่าเออโดนใจนิดนึง ก็ คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลองสืบๆดูดีว่าเขาทำงานอยู่แผนกอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปเจอใน Facebook เขามากดไลค์ หลานของผมที่ชื่อเพอร์ล่า แล้วก็เข้าไปดูเอ้ยคนนี้แบบ หน้าตาคุ้นๆแฮะ ก็เลยลองเข้าไปทักดูว่าเอ้ย ผมพี่ตั้มนะอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆ พอพอคุยกันสักประมาณหนึ่งเดือนก็เริ่มทำความรู้จักกัน ก็สนิทกันมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น เป็นพี่น้องคุยกันแบบเข้ากันได้แบบทุกๆเรื่องเลย
พี่ตั้มเนี่ยมีข้อดีในการที่เขาจำได้หมดเลยว่า คบกันวันไหนอะไรยังไงบางทีแบบเอ้ยวันเนี้ย anniversary นะแต่เราอะกลับจำไม่ได้เลยแต่พี่ตั้มเขาจำได้ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของเขาค่ะ เอ้ยก็ต้องพี่ตั้มสิ <laughs> พี่ตั้มค่ะพี่ตั้มเป็นคนชอบของขวัญก่อน
จริงๆว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะจีบนะ คือผมเป็นคนที่เวลาจะ คบใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย คิดว่าการจีบเนี่ยมันเป็นการที่ เราต้องไปทำคะแนนอะไรให้กับใครสักคนหนึ่ง
อ่าวันงานนี่แบบว่าโอ้โหสายตามานี่แบบว่ากรุ้มกริ่มมากมองแล้วก็มองตลอดเลย
ผมว่าคือตอนที่ผมรู้จักน้องของขวัญเนี่ยก็คือทำตัวเป็นธรรมชาติ ทุกๆอย่างไม่เคยที่จะฝืนตัวเองเลย คือเราให้ไปในสิ่งที่เราคิดและอยากจะทำให้เขาจริงๆอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายแล้วก็ นั่นแหละ เข้ามาค่ะพี่ตั้มเข้ามาจีบอือหือ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันปกติของขวัญจะแบบว่า ไม่ชอบคนอ้วนนะ
ก็ผมเป็นคนที่ ชอบเขาก่อน
ชอบพี่ตั้มเพราะว่าพี่ตั้มเขานิสัยน่ารักค่ะแล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย
เหมือนกับเป็นพี่น้องกัน เขาก็รู้สึกว่าผมคล้ายกับพี่ชายของเขา
ก็รู้สึกว่าเวลาอยู่กับเขาแล้วเขาใจดีอ่ะอืมเราจะแบบ ทำอะไรก็ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดุเลย
น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับเราได้ทุกเรื่อง คือทุกเรื่องจริงนะ คือเป็นทุกเรื่องที่ มหัศจรรย์มากๆอ่ะ
สามปีที่แล้วเป็นยังไง เนี่ยวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยแหละความน่ารักของเขา
คือแทบจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรใน ชีวิตเลย สิ่งที่เราเป็นอยู่ก็ไม่ต้องปรับ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ก็ไม่ต้องปรับ แล้วก็คือเราเข้ากันได้จนแบบ เคยเคยเคยพูดนะเคยทักกันอยู่นะว่าเฮ้ยเหมือนแบบ เราเป็นร่างเดียวกันแล้วก็แบบแยกออกมาเกิดเป็นผู้ชายกับผู้หญิงหรือเปล่า
อาจจะเถียงกันอาจทะเลาะกันเขายังไม่ไปไหน อยากจะพบสัก
น้อยมาก จริงๆเป็นเรื่องแค่แบบเล็กๆนิดหน่อย
ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยทะเลาะกันรุนแรงนะคะจะมีเถียงเถียงกันความคิดไม่ตรงกันมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วก็จะแบบ เออเหมือนจูนกันได้ประมาณนั้น
จะคืนดีในวันนั้นเลยจะไม่โกรธข้ามคืน
ไม่ต้องไปขุดเรื่องราวละคือกอดกันเลยจบ
คือมันไม่มีประโยชน์ที่จะต้องโกรธข้ามคืนวิธีคืนดีก็ กลับไปเลยคุยกันเออแล้วก็คืนดีเลยโดยที่แบบไม่ต้องมีเหตุผล
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ก็คุยกันรู้สึกว่าเราเข้ากันได้มากๆเลยแล้วก็ทำให้
วันงานน่าจะเป็นวันที่สามเฮ้ยวันที่หนึ่งดิวันที่หนึ่ง
ถามใหม่ถามใหม่เสียงนกมันแทรก
มันไม่ได้อะตัวเองเขินเจอกันได้ยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
โหหลายคำถาม
เนี่ยมันเขินเอาไป
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งธันวาปีสองพันสิบเอ็ด
สิบสองอีบ้าสองพันสิบสอง
ก็ สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสองเหรอ
เออ
เอาใหม่แล้วชื่อของขวัญมาได้ยังไง
ไม่เอาเลยเอาถามเจอกันเลยได้ไหม